มาหาพ่อมา เก็บภูมิมามานี่เอานี่นี่เก็บภูมินี่ มามามา เดินเลย โอ้เมื่อกี้มันเดินไปมาได้ไม่เห็นเดินเลย
ครับครับครับ ต้องขนาดนั้นกันไทย
แล้วให้มันเดินดิไม่เดินแล้วเหรอ
เอาฉี่ ฉี่ยัง
ไม่รู้
เออฉี่แล้วไอฉี่ไหน มาเดินในบ้าน
อ่ะเดิน
จับเอาเอาเตียงนอนมาใส่เลย
ให้น้องเดินดิ เดินเดิน เอาเดินไปเดินเข้าห้องไปเลย เดินมา
หยุด เอามาเอามาแล้วเอามาแล้ว
มามามา
เก็บได้สี่บาทอยู่ไหนเก็บ
ซิมบา
สี่บาทอยู่ไหน
โอ้โห
ลุกขึ้นเดิน ไปเตรียมอ่ะ
แปลกเลยฮะท่านผู้ชมสายลมประกอบใจมากว่าอะไรนะ
เอาเดินอย่าบังอย่าบังให้ดูเก็บภูมิเดินหน่อยลูก เดี๋ยวเราเอาไปถ่ายแล้วเอาให้น้องแก้มดูตอนน้องแก้มโตแต่งชุดนี้
ซื้อไปมาลองใส่ในแบรนด์
เเสื้อใหม่
เสื้อใหม่ ใส่ในแบรนด์
ไป ไป อ่ะ
มาขึ้น
อ่ะ แม่จะแม่จะคุณมาปาจูนะ
เออ อุ้ยอุ้ยจะวิ่งละ
เออ ขึ้นลุกขึ้น
จูตลอดเลย
อ่ะลุกขึ้นก่อน
ชอบทำปากจูมั้ง
ดูดูห้าพอ
จะเปิดน้ำทำอะไร
กดใส่ ใส่ใส่
อ่ะ
เก็บห้าพอ
อันอันไอ้ คน ป๊อกป๊อก
เอาเดินเดินลุกขึ้นเดิน
ขึ้นยืน
โอ้โหยังมันไม่อยากเดินนะ
ได้เวลากินสปริงป๊อกโอ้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 
ค่อยๆน้องค่อยๆแก้มค่อยๆน้องเลย ทำไมให้เอง
อัน
คุณอาคอยอย่างคอเอว
อุ้ย
อ่ะอ่ะอ่ะเอาเนี่ย
ให้ปักจู
แป๊บนึง
เรื่องมันเก่งเวลาเดินมันเรื่องจู โอ้สิบอก
มันไม่ดี
โอ้มันได้แค่นั้นจะจ้างให้น้องลงหน่อย
สิแหละท้องมันจะพาเนี่ย
ตัวสูงแล้ว เอาเดินกลับหาแม่เดินกลับหาแม่
ปักจูตลอดมันใส่เก่งหรือเปล่าโอ้โอ้โอ้
โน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 ไม่ให้ทรงกดกินข้าว จากนั้นก็เคลื่องไปไกลๆ อุ้ย แบะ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 
ทรงกฎเก็บภูมิชื่ออะไรกันแน่เนี่ยฮะ
ชื่อให้เป็นให้ก็คือทรงกฎ ชื่อให้เป็นให้ก็คือเก็บภูมิ
โอ้โหเออ คิดว่าจะเก่ง
อุ๊ย ยังไม่ทันดอกเลยก็แตกแล้ว
ยังเก่งเลยเนาะ
อ่ะแป๊บแป๊บ มาพี่มาพี่ ป๊อกป๊อก มาพี่